SabuyWedding Festival 2025 ขนกิจกรรมเอาใจว่าที่บ่าวสาวเพียบ พบกับกิจกรรมดูดวงความรักและฤกษ์มงคล โดยอาจารย์ออตโต้ ช่วยให้การวางแผนงานแต่งราบรื่น แฟชั่นโชว์ชุดแต่งงานชายชาย จากแบรนด์ เมอเรียด แกรนด์มอนด์ ตื่นตาตื่นใจกับแฟชั่นสุดปัง Session จัดงานแต่งนอกกรอบสไตล์อินเตอร์ โดยชยวัสส์ ปัญจภักดี ผู้ก่อตั้ง Rainforest the Wedding รับไอเดียแต่งงานสุดสร้างสรรค์ และช็อปสินค้าและบริการงานแต่งครบวงจรกว่า 200 ร้านค้า พร้อมโปรโมชั่นและส่วนลดพิเศษมากมาย งานนี้พลาดไม่ได้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @SabuyWedding
ก็ครั้งนี้นะคะ SabuyWedding ก็จัดงานเป็นปีที่ 6 แล้วนะคะสำหรับงานที่ Royal Paragon Hall ค่ะ แล้วก็รวม partner ดีๆนะคะ แล้วก็ร้านค้ากว่า 200 ร้านค้ามาไว้ในงานค่ะ อย่างของ Marriott Grand Mall ที่มาร่วมออกแฟชั่นโชว์กับเราในวันนี้นะคะ ก็ถือเป็นการสร้างมิติใหม่นะคะ ในการที่มีแฟชั่นโชว์แบบชุดแบบชายชายเนอะชุดสูทแบบ white suit เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ก็ของ SabuyWedding เนี่ยนอกจากที่เรารวมร้านค้าแล้วนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆแล้วเราก็มีเทรนด์ล้ำๆมาให้ดูแบบนี้ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเราสนับสนุนในสิทธิความเท่าเทียมกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชายเป็นอะไรที่เป็นเพศที่แข็งแรงเนาะเราก็อยากให้รู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยมีความอ่อนโยนในการ present นำเสนอโดยการใช้สูทที่เป็น white suit ทั้งหมดออกมาในคอลเลกชันนี้นะครับทำให้รู้สึกว่าโอ้ผู้ชายมีความ grooming ที่ดูแบบอ่อนหวาน แล้วก็มีความเท่มีความคลาสสิกอยู่ในตัวเดียวกันฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้คือมีการจัดงานแฟชั่นโชว์เพราะ ว่าที่จะเอาเดี๋ยวนะ
นะ
ใกล้ๆไมค์ค่ะ
เราก็จะเฉลิมฉลองในการสมรสเท่าเทียมปีนี้เราก็เลยขอเป็นแฟชั่นโชว์สุดพิเศษคือขอเป็นผู้ชายล้วน เพราะว่าเรายังไม่เคยโดยตัวของแบรนด์เนี่ยยังไม่เคยจัด เวเขาเรียกอะไร
แฟชั่นโชว์แนวนี้เลย
แฟชั่นโชว์ที่เป็นผู้ชายล้วนใช่
ผู้ชายโดยทั้งหมดฮะ
ก็เลยขอปีหนึ่งปีนี้เสริม
เป็น white suit
ใช่ครับ
จริงๆ แล้วเราก็มีการที่ทำการบ้านนะครับ เพื่ออันนี้ทำมาเฉพาะคอลเลคชันที่ SabuyWedding นะครับ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นความแตกต่างในสิ่งที่ Marriott Grand Mall ทำผ่านๆมา โดยการ ตอบโจทย์ในการทำ white suit นี้ขึ้นมาฮะ
ก็จริงๆ ปีนี้เราเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีในเคสของ LGBTQ วันนี้ค่ะจริงๆ ของพี่เอกพี่กรณ์เนี่ยของ Marriott Grand Mall เนี่ยนำมาในส่วนของ white suit แต่จริงๆ เขามีชุดเจ้าสาวด้วย แล้วก็จริงๆ คิดว่าเทรนด์ของเราเนี่ยจริงๆ Wedding อ่ะกำลังกลับมาเลยนะคะ เพราะว่าเห็นได้จากยอดคนลงทะเบียนปีนี้ที่เพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาเดินงานกันด้วยนะ เพราะว่าปีนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตโปรโมทนิดนึง เพราะว่าเมื่อวานอาจจะมีเหตุการณ์นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้แบบทุกร้านเราสู้แล้วก็
เราสู้
<laughs>
ทุกคนมีโปรปลอบใจมาให้ด้วยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้เดินแฟชั่นโชว์ในธีมที่เป็นผู้ชายล้วนนะครับก็ รู้สึกว่าเหมือนต้อนรับครับการสมรสเท่าเทียมของทางเพศทางเลือกแล้วก็วันนี้รู้สึกก็เห็นทุกคนเป็นผู้ชายแล้วก็มาเดินแบบที่เป็นชุดแต่งงานจริงๆครับก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันแปลกตาดีอะไรแบบใหม่นะครับผมใช่
อย่างน้องต้าล่ะคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานแล้วผมรู้สึกว่า สูทสีขาวมันไม่จำเป็นต้องธรรมดา มันมีลูกเล่นมันมีสไตล์แล้วมันเป็นแฟชั่นได้ด้วย
เป็นอีกหนึ่งปีที่ผมได้มาเดินแฟชั่นโชว์นะครับก็ฝากทุกคนนะครับคอยติดตามว่าทุกๆปีจะมีแบบคอลเลกชันหรือว่าดีไซน์ที่ต่างกันไปนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนมาเชิญร่วมชมที่งานกันเยอะครับ
ก็ฝากไว้นะครับกับงาน SabuyWedding แล้วก็สบายสมชื่อนะครับ ไม่ hard sell
ไม่เอา
แล้วก็มีทุกอย่างให้ช็อปทุกอย่างในงานนี้ ฝากทุกคนก็มาเยี่ยมชมที่สยามพารากอนนะครับชั้น 5 ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานที่เราจัดแบบปีละครั้งนะคะพยายามรวบรวมร้านค้าดีๆทั้งหมดมาไว้ให้เลยนะคะต้องบอกว่าแต่ละร้านที่ได้มานี่ก็คือคิวยากมากนะคะทุกปีก็เลยเหมือนได้แค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ของเรานี่นอกจากเป็นร้านค้าดีๆแล้วเราก็พยายามเอาเทรนด์ต่างๆนะคะจะมี decoration แล้วก็มีชุดมีแฟชั่นโชว์ดีๆแบบนี้มาให้ดูทุกปีก็ปีหน้าก็ฝากติดตามด้วยค่ะ